เฮ้ยไอ้เหี้ย
อืม
เกิดมาถึงก็อยู่ตรงนี้เลย
<laughs> ไปอยู่
ไป
เออ
เฮ้ยมันกดมันกดมุมกล้องแบบมุมคนที่สามไงวะจำไม่ได้
ตัวซีตัวซี
ใช่เหรอ
เออตัวซี
นี่ไง ได้ละได้ละ
ยังใส่ชุดอะไรวะนะ มาแล้ว มาแล้ว
เอ้ยเหี้ย
เดี๋ยวพยายามล่อไว้พยายามล่อเฮ้ยกลับมานี่ดีวะ กลับมานี่
เดี๋ยวไปทางนี้ก่อนกูจะรีบขึ้นก่อน เฮ้ยโอ้โห
ผีเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย สตาร์อุ้ยอุ้ย โอ้โหแล้วมีเบนเดดอยู่แค่อันเดียว มองแล้วมันปืนไม่ขึ้นวะ
เดี๋ยวช่วยยิง
เฮ้ยเหี้ยกู กูไม่มีเบนเดดแล้ว เฮ้ย
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวปั๊มยาให้
ว่ากูตายแน่นอนเอายัง โอ๊ย ไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงโดนอันนี้
ดูดูดู ดู เฮ้ยไม่เอาแรงแรงไม่เอา ทีเดียวตายเลย
จริงอะ
เออ
โอ้โห เคลียร์ซอมบี้
มามาเดี๋ยวช่วย โอ้ยก็กดเสีย
โอ๊ย
เย้ยืนอยู่ใกล้กัน
มึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงโดนโดนอันนี้โดนอันนี้
ดูกูตีดูกูตีโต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 
อะไรวะน่ะ ทำไมตีไวจังวะ
ไม่รู้ มัน burn มัน burn ดูกูตีจนไฟลุกเลยเนี่ย โอ๊ยไอ้เหี้ยโดนขา
เลือดเหลือเท่าไหร่วะ
เหลือตีนเกือบตาย คือคือกูจะมาตามหาสายฟ้าไง
มันหาไงตามตามแมปเลยเหรอ
คือ มันบอกว่า มันมาจากเทพเจ้าเว้ย
อะ
คือเราต้องคือเราต้องทำให้ฟ้าผ่าก่อน
what what
เราต้องเราต้องไปอยู่ตรงหอคอย แล้วก็ไปรอตอนคืนเว้ย
จะทำฟ้าผ่าไงวะสัตว์
มึงต้องใช้เครื่องอนุภาค เรียกฟ้าผ่า
ฮะ
<laughs> เข้าสู่ Speed Force
โอ๊ย เฮียนี่ดูซีรีส์เยอะ
ต้อง
โอ๊ยอีกแล้ว
<laughs> ต้องหาสายฟ้าเว้ยแล้วเสร็จปุ๊บพอมันผ่านออกมาปุ๊บอะ item มันจะ drop ใช่มันมาจากเทพเจ้าแล้วมึงใส่เหี้ยอะไรวะน่ะตรงตรงหน้ามึง
หนังหอยสัตว์
ไม่ไม่
มึงให้กูมาเองวะ จำได้เลยมึงให้กูมาเอง
เออข้างในหัวแม่งโล้น
ทิ้งยังไงวะเนี่ยโอ้โห
มันทิ้งเหี้ยอะไรเยอะแยะวะเนี่ย
เหมือนเยอะตี
โอ้ย ปืนแลนี่มา
เออว่ะเอ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย
หมดละ <laughs>
ต้องรอกลางคืนอ่ะ
กลัวตอนเช้าก็ได้ เขาบอกต้องทำให้เทพเจ้าโกรธเลย
เอา night vision วะ
เอาไปทำไมวะ
เผื่อใช้อ่ะ
<laughs> นี่มันเที่ยง
ก็เผื่อเผื่อกลางคืนไง
Burn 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 ตีไว้ตีไว้ตีจนไฟลุก อื้อ
มันอาวุธเหี้ยอะไรวะ
อื้ออื้ออื้อไม่รู้แม่งมีคนทำมาให้กู
มันไปไวใช่ไหมเกม เอ้ยอ้าวกูเกอร์
ระวังนะ
กูกูกูเราเออนั่นไงนั่นไงกูระวังมึงไง โอ้ย ปาร์ตี้ไหม
ปาติ
โอ้ยและไอสัตว์
เดี๋ยวช่วยยิงผีก่อน
มีปากกาได้วะ ไม่ต้องไม่ต้องเลยกูยิงเองได้ ไม่ต้องเลย ไปหามึง มึงปาร์ตี้เหอะ ขอ
มึงพาผีมาด้วยนั่นน่ะ
ทั้งแม่ง ผีก็ผีดีสัตว์
มึงระวังผี
หืม
ระวังผีเดี๋ยวกูช่วย
โอ้ย มึงนี่
มามาเดี๋ยวฮิวให้
เอาไหม เอ เอ สิบสองอะเอาไหมเอาไหม
ฮิวไปยังฮิว
เอาไหม
ไม่เออ
มึงยืนที่ปลอดภัยไง
นี่มึงเอาผีมาด้วยเหรอโอ้ย
อ๋อแล้ว ขึ้นมาขึ้นมา ปัดมึงปาร์ตี้
มันขึ้นยังไง
เนี่ยโดดเดี๋ยวเคลียร์ผี
ไปทำแล้ว ตีคน burn burn
โคตรไว
burn
คืออะไรวะอยู่อยู่นี่อยู่นี่นี่ อยู่นี่นี่ มันคืออะไรวะ
มันเป็นไฟฉายไฟอ่ะมึงลองใช้ดู
ไฟฉายไฟ แล้ว
burning flashlight
เอาเอามาใช้เอามาใช้เป็นอาวุธไอ้เหี้ย
อ่ะลองตี เอ้ยไม่ใช่ผิดด้านผิดด้าน ด้านนู้นด้านนู้นผีมันอยู่ด้านนู้น
เอ้ยเชี่ย กดเลยเด้อกดเลยเด้อ
burn burn ใส่ burn
โคตรไวไอ้เหี้ย
มือแม่งแบบ ตับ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  แล้วเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อ และเขาจะสามารถนำสายฟ้ากลับคืนมาได้หรือไม่ ต้องคอยติดตามชมตอนต่อไป